สวัสดีครับสวัสดีชาวสวนทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพามาดูทุเรียน แตกยอดสวยๆนะครับเป็นทุเรียนพันหมอนทองครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับก็เลยแตกยอดสวยงามเลยทีเดียวครับ แต่ว่าไม่ได้ฉีดพ่นยาเขานะครับก็เลยมีเพลี้ยไก่แจ้มารุมตอมอยู่พอใช้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือเราจะทำยังไงให้ แตกยอดอ่อนแล้วก็ยอดยาวนะครับ แล้วพอออกมาแล้วเราจะดูแลยังไงไม่ให้มีเพลี้ยมีแมลงไปกัดกินเขานะครับนี่คือที่สำคัญมากส่วนของผมเนี่ย มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยครับ ก็เลยไม่มีจังหวะที่จะฉีด พ่นยา กันสารแมลงสารเพลี้ยอะไร ก็มีการกินการอะไรบ้างครับแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็ได้แต่ทำใจนะครับ ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับก็คอมเมนต์ อะไรกันมาได้นะครับ จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเนี่ยของผมเป็นช่วงที่ยอดแตกยาวเลยทีเดียวครับ ของผมใส่ปุ๋ยแมลงป่องครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาครับแต่ว่า ใส่ปุ๋ยช่วงที่ฝนมันยังไม่ตกนะครับแต่ถ้าหน้าฝนแบบนี้ก็ ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะครับ หน้าฝนแบบนี้ก็ให้โคนมันเตียนดีกว่านะครับเนี่ยของผมก็เพิ่งเข้ามาตัดหญ้านะครับ เพื่อว่าไม่ให้น้ำมันชุ่มโคลนมากเกินไปนะครับ ก็เลยได้หญ้าออกเสียนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็น่าจะไว้นะครับหญ้าเพราะว่ามันจะได้กักเก็บน้ำนะครับแต่นี่มันเป็นหน้าฝนครับ เนี่ยดูยอดนะครับใบกำลังจะเข้าเพสลาดพอดีครับ พอเพสลาดก็น่าจะมีแมลงมากัดกินด้วยนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเช่นกันนะครับ ก็รอจังหวะที่ว่าฝนมันแรงก็ได้ฉีดพ่น ยาฆ่าแมลงครับ เนี่ยครับใส่ปุ๋ยเดือนละ1 ครั้งนะครับก่อนช่วงหน้าฝนนะครับก็เลย มันครบประมาณเกือบเดือนพอดีนะครับก็เลยมียอดแตกออกมาในช่วงหน้าฝนนี้พอดีครับ เนี่ยครับเหยก เนี่ยยาวเป็นศอกเลยนะครับตอนนี้ที่ออกมาครับ ก็วันนี้ก็ได้พามาชม ความสวยงามของเขานะครับ อันนี้เป็นทุเรียนภาคใต้นะครับเป็นทุเรียนหมอนทองแล้วก็ผมปลูกระยะประชิดด้วยนะครับของเพื่อนๆไม่รู้ว่าปลูก เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงทุเรียนระยะประชิดเนี่ยครับ ก็คอมเมนต์ ความคิดเห็นมาได้ครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่าใครเคยปลูกบ้างใครกำลังจะปลูกบ้างอะไรยังไงนะครับ แต่นี้คือของผมคือพามาดูสวนนะครับตอนนี้ที่ว่า ก็มีการ ตัดแต่ง กิ่งไปบ้างเล็กๆน้อยๆครับตามสภาพนะครับ บางต้นก็ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับแต่ว่าบางต้นก็ตัดแต่งครับเพื่อการที่เราตัดแต่งคือ อาหารที่เขา ดูดกินเข้าไปกับจะได้ส่งมาที่ยอดเต็มๆนะครับจะไม่ได้ ไปกินในส่วนที่เราไม่ต้องการให้มันกินนะครับที่ส่วนตามลำต้นอะไรเนี่ย เราก็ต้องตัดแต่งออกไปนะครับ ไว้เฉพาะที่ จำเป็นของเขานะครับ เพื่อให้ แดดส่องถึงแล้วก็ให้ต้นมันโล่งนะครับ สารอาหารมันจะได้ขึ้นมาที่ยอดที่เราต้องการให้แตกนะครับ แล้วเป็นธรรมชาติของทุเรียนนะครับ การที่เราตัดแต่ง ยอดของเขาที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ความอยู่รอดของเขาก็เลยเร่งผลิต ยอดใหม่ออกมาครับทำให้ทุเรียนเราโตขึ้นนี่คือเป็นธรรมชาติของเขานะครับ แต่ว่าอย่าตัดแต่งให้มันเยอะนะครับ ต้องใช้เวลาครับ แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นชาวสวนทุเรียนชาวสวนอะไรก็ตามนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ เนี่ยดูนี่ทุเรียนของผมนะครับ นี่ ทุเรียน 3 ปีกว่านะครับ 3 ปีนิดๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ